สวัสดีครับทนายตั้มครับ
ครับ สวัสดีครับคุณหนุ่ม แล้วก็พี่ธนาชพลครับ
สวัสดีครับ
ทนายตั้มหายตัวไปเลยนะฮะพักนี้คือหลายๆคนติดต่อไม่ได้เลย
เอ่อ ติดต่อได้ไงคุณหนุ่มติดต่อผมได้อยู่คนเดียวเลย
ครับผมติดต่อได้อยู่คนเดียวนะฮะ ทนายตั้มครับ
ครับผม
ครับผมทนายตั้มสรุปแล้วคือณตอนนี้นี่คือยังไงฮะคือถอนแน่นอนแล้วถูกไหมฮะ
ก็อย่างที่ผมประกาศไปอะครับ แล้วผมก็ได้ส่งข้อความไปบอกลุงพลแล้วนะครับ แล้วก็ทางป้าแตนก็ตอบรับทราบมาแล้วนะครับว่า ค่ะมานะครับ แล้วเดี๋ยวก็คงจะไปถอนภายในอาทิตย์นี้แหละครับ
ครับผมมันมีเรื่องมีราวอะไรกันเกิดขึ้นครับทำไมถึงถอนตัวออกจากลุงพลฮะคือมันเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นของของเงินนี่จริงหรือเปล่าฮะ
มันก็คือส่วนหนึ่งนะครับ คือส่วนหนึ่งนะครับ คือที่ผ่านมาเนี่ย เอ่อผมนะครับ นอกจากว่าจะโดนคนที่ไม่ชอบลุงพลน่ะด่าตั้งแต่ตอนเข้ามาทำคดีแล้วนะครับ
อืม
พอผมเข้าไปทำคดี ผมก็ไปเจอคนที่เป็น เอฟ ซี ลุงพลด่าอีก นะครับ
อืม
ในเรื่องของเงินเรื่องอะไรผมก็ไม่เคยที่จะตอบโต้เพราะผมก็ก็เห็นว่ามันมันเป็นเรื่องที่ผมไม่จำเป็นที่จะต้องไปพูดนะครับ แต่ว่าพอมาถึงจุดจุดหนึ่งนะครับ มันก็ มันก็เกินจะอดทนนะพูดตรงๆนะครับ
อืม คือไอ้กรณีนี้หมายความว่าแฟนคลับของลุงพลเข้าไปด่าทนายตั้มว่าไปเรียกเงินลุงพลถูกไหม
มันก็คืออย่างนั้นนะครับ คือมันเป็นการสร้างเรื่องราวเลยครับ คุณหนุ่ม สร้างเรื่องมาแบบให้เงินผมมาสิบล้านนะครับ
อืม
เนี่ยทำคดีให้ลุงพลเนี่ย ผมก็ต้องออกค่าเครื่องบินกับลูกน้องไปทีห้าหกคนนะครับ ค่ารถมั่งค่าน้ำมันมั่งตอนหลังๆว่าไปเครื่องบินไม่ไหวแล้วพอไปกันทีหลายคนก็ต้องขับรถไปแทน
ครับ
ก็ไปเป็นรถตู้นะครับแล้วก็
เออ
ค่าค่าที่พักค่าอาหารอะไรก็แล้วแต่ แต่ค่าที่อาหารเนี่ยส่วนมากลุงพลก็จะเลี้ยงอยู่แล้ว
อืม
นะครับ มีค่าที่พักเนี่ยลุงพลเพิ่งจะออกให้ครั้งแรกก็ก็คือไปล่าสุด แต่ก่อนหน้านี้ผมไม่เคยต้องไปรบกวนลุงพลเลยนะครับ
ครับ คือทางทนายตั้มเคยเคยคุยกับลุงพลไหมฮะว่าเคยขอมาเอ้ยต้องมีค่าใช้จ่ายเท่านี้หรือลุงพลเคยเสนอให้ไหม
ไม่เคยครับ เพราะว่าตั้งแต่แรกแล้วครับ ที่ผมก่อนที่ผมทำคดีเนี่ย ที่ตอนนั้นว่าผมขอพิสูจน์อยู่ สามสี่ อย่างก่อนที่ผมจะรับทำนะครับ
อ่า
แล้วก็ตอนนั้นผมก็คุยกับลุงพลเออถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้ผมก็จะไม่คิดเงินนะครับ ก็ลุงพลเขาก็ตอนนั้นเขาก็บอกผมว่าตัวเขาก็ไม่ได้มีรายได้อะไรเยอะนะครับ
อืม
ไอ้ที่ไปออกเอ่อไป ไปกับดาราอะไรพวกนี้ไปออกงานก็ได้แค่หลักหลักหมื่นมาแต่ละครั้งอะไรแบบนี้ครับ
อืม
ผมก็ก็เข้าใจแล้วก็เห็นใจครับผมก็บอกลุงพลเออถ้าอย่างนี้ไม่ไม่เป็นไร เดี๋ยว ค่าทนายความเนี่ยเดี๋ยวผมไอ้นี่เองเดี๋ยวพอถ้าผมเรียกทีผมก็คงจะเรียกแพงเพราะมันไกลนะครับ
ครับครับ
มันก็เอาฟรีไปเลยดีกว่านะครับ ผมก็เข้าใจว่า ลุงพลน่าจะเห็นคุณค่าของตรงนี้ นะครับผมถึงทำให้ด้วยความเต็มใจแล้วก็ไม่เคยที่จะบ่นหรืออะไรเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆนะครับ
ครับผมเห็นบอกว่าทนายตั้มเองเนี่ยรู้สึกไม่สบายใจมากในกรณีที่เวลามีคนไปถามลุงพลว่าจ่ายเงินให้ทนายตั้มหรือเปล่าเอ่อทนายตั้มให้ให้เงินทนายตั้มไหมแล้วลุงพลพูดมาบอกว่า ไม่มีอะไรในโลกที่มันเป็นเป็นของฟรีอยู่แล้ว
ใช่ครับมันมันเป็นการพูดจาที่แบบว่าอ้าวพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงอะครับมันมันก็หมายความว่าเฮ้ยผมมาบอกกับประชาชนทั่วไปว่าไม่ไม่ได้รับเงินแล้วไปเอาเงินลุงพลหรือเปล่านะครับลุงพลไม่พูดให้เคลียร์นะครับจนในที่สุดเนี่ยป้าแตนเนี่ยเขาก็ออกต้องออกมาพูดเองว่าว่าผมเนี่ยตั้งแต่นี้มาก็คือไม่ได้จ่ายเงินให้ผมเลยนะครับ
อืม ไม่เคยได้สักบาทเลยถูกไหมฮะ
ไม่เคยได้สักบาทเลยครับมีคดีที่ศาลอาญาที่เป็นเรื่องหมิ่นประมาทนะครับผมก็เรียกแค่ ห้าพัน บาทลุงพลก็จ่ายมาแค่ ห้าพัน บาทเท่านี้เองนะครับ
เหรอฮะ ผมขอโทษนะฮะ <coughs> เมื่อกี้ผมถามทนายรัชพลไป บอกว่าพี่รัชพล
ครับ
พี่รัชพลเนี่ยต้องได้รับเงินจากใครเขาบอกเขาต้องได้รับเงินจากทนายตั้ม เท่ากับทนายตั้มต้องควักเนื้อเองให้รัชพลอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ครับถ้าเกิดว่าพี่รัชพลเนี่ยเขาจะคิดเงินจากผมเนี่ยผมต้องจ่ายแต่พี่รัชพลเนี่ยเขาก็ เขาก็รู้ว่าผมไม่ไม่ได้เงินนะครับเขาก็ไม่ได้คิดเงินนะครับ
อืมแต่เขาบอกเขาเอานะ
บาทเดียว
<laughs> ถ้า
เมื่อกี้เขาบอกให้เขาเอานะ
ถ้าเอาเดี๋ยวก็จ่ายให้ได้ครับ
<laughs> นี่ทีนี้ทีนี้ผมถามนิดนึง ผมจำได้ทนายตั้มเคยมานั่งบนบนบนเวทีโหนกระแสเนี่ยนะฮะ แล้วมันมีคำพูดคำหนึ่งซึ่งหลายคนเนี่ยเขาเอาไปพูดกันว่าทนายตั้มพูดคำหนึ่งว่าถ้าเมื่อไหร่รู้ว่าลุงพล ผิดจริง ทนายตั้มจะถอน แล้ววันนี้ทนายตั้มถอนไอ้คำนั้นมันย้อนกลับมาทันทีฮะ
คือผมขอประกาศตรงนี้เลยแล้วกันนะครับให้เพราะว่าผมไม่ได้ไปให้สัมภาษณ์สื่อไหนเลยนะครับตั้งแต่ประกาศ
ครับ
ว่าจะไม่ทำคดีให้ลุงพลนะครับเพราะผมก็ถือว่าอย่างหนึ่งคือผมให้เกียรติลุงพลนะครับแต่นี่อันนี้ผมเกรงใจคุณหนุ่มนะครับ
โอ้ขอบคุณครับ
ว่ายังไงวันนี้ผมก็ต้องโฟนในรายการโหนกระแสแหละนะครับเอ่อเรื่องเรื่องนี้นะครับที่ผมเคยบอกไว้ว่าถ้าเกิดลุงพลนะครับเอ่อทำผิดผมจะออกทันทีและเหตุผลที่ผมออกในครั้งนี้นะครับผมจะบอกว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องว่าผมไปรู้ว่าลุงพลกระทำความผิดเลย นะครับอันนี้มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับผมกับลุงพลล้วนๆไม่ใช่เนื้อหาคดีเลยครับ
เป็นเรื่องความรู้สึกระหว่างกัน
ส่วนหนึ่งครับเป็นเป็นเรื่องความรู้สึกล้วนๆเลยครับระหว่างผมกับลุงพลเลยเพราะว่าวันนั้นหลังจากที่ขึ้นศาลนะครับที่มีการนัดพร้อมแล้วก็เพื่อตรวจพยานหลักฐานเนี่ยวันนั้นผมยังคุยกันสนุกสนานแล้วก็วางแผนเลยว่าเออเดี๋ยวใครทำหน้าที่อะไรยังไงนะครับมอบหมายหน้าที่ต่างๆกันนะครับแล้วก็ยังบอกให้ลุงพลเนี่ยไปคัดถ่ายเอกสารมาเพราะว่าวันนั้นเนี่ยผมไม่ได้อยู่รอรับเอกสารแล้วก็เอกสารมันเยอะมากนะครับมันไม่ได้ภายในวันนั้นหรอกนะครับวันรุ่งขึ้นเนี่ยลุงพลก็ยังไม่ได้รับเอกสารเลยแล้วก็ยังมีมอบหมายหน้าที่เดี๋ยวลุงพลไปคัดมาแล้วให้ลุงพลเนี่ยนะครับ
อืม อืม เอ่อ ครับ
ไปถ่ายเอกสารมาทั้งหมดสี่ชุด
ส่วนหนึ่งครับเป็นเป็น
ทีมผมเนี่ยเอาสามชุดนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้ทางด้านคุณหมอหนึ่งชุดนะครับเป็นหมอเอ่อที่จะมาดูแลเรื่องเกี่ยวกับเรื่องวิทยาศาสตร์เรื่อง ดี เอ็น เอ เรื่องอะไรให้ วางแผนกันเสร็จเรียบร้อยนะครับไม่มีความคิด ตอนนั้นเลยว่าเราจะ
ทนายตั้มครับ
ออกจากออกจากการเป็นทนายความ
โอเคทนายตั้มครับผมขอขอขอโทษทนายตั้มนะทนายตั้มอยู่แป๊บหนึ่งนะฮะแป๊บหนึ่งนะครับ ผมมีสายลุงพลนะ
อ๋อครับครับ
ทนายตั้มแป๊บหนึ่งนะฮะลุงพลลุงพลนะฮะ อ่ะขอสายลุงพลหน่อยฮะ ลุงพลสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับลุงพล วันนี้ผมต่อสายคุยกับทนายตั้มอยู่นะลุงพลทราบเรื่องหมดแล้วถูกไหมครับทนายตั้มเขาถอนนะ
ครับ ครับ ก็เพิ่งจะรู้เมื่อวานครับ
ครับผมเอ่อสรุปแล้วเรื่องนี้ลุงพลทราบไหมครับว่าสิ่งที่ลุงพลได้พูดออกไปในบางเรื่องหรือแม้กระทั่งแฟนคลับเองเนี่ยมันทำให้ความรู้สึกของทนายความหลายๆคนที่กำลังช่วยเหลือและทุ่มเทให้ลุงพลเนี่ยเขาเริ่มไม่ไหวแล้วเขาเริ่มเขาเริ่มเบี่ยงเบี่ยงออกตัวออกแล้วอันนี้ลุงพลพอจะทราบไหม
ครับ ครับ จริงจริงๆแล้วทนายตั้มต้องหนักแน่นนะครับเพราะว่าจะไปแคร์ไอ้คำพูดของคนที่อยู่รอบนอกนะมันมันก็ไม่ถูกนะครับ
อุ้ย อันนี้คือเขาได้ยินจากปากลุงพลเองเลยอย่างเช่นกรณีที่ลุงพลพูดบอกว่าเขามีคนไปถามลุงพลว่าลุงพลจ่ายเงินให้ทนายตั้มไปเท่าไหร่ลุงพลกลับบอกว่าอ๋อไม่มีของฟรีในโลกนี้หรอกยังไงก็ต้องจ่ายอะไรจะประมาณอย่างเงี้ย คือคือกำกวมอ่ะ
ก็ถ้าเป็นวลีพวกเนี้ยวลีพวกเนี้ยผมก็ไม่ทราบนะครับว่าเขาเอาไปใช้ในอ่า เทศกาลอะไรอันนี้ผมไม่ทราบครับ
แล้วลุงพลไม่ได้พูดเหรอ
พูดอะไรครับ
พูดคำนี้ว่าว่าว่าเอ่อกรณีของไอ้ไอ้ตัวเงินเนี่ยฮะ ว่าลุงลุงพลไปพูดประมาณว่าของฟรีไม่มีในโลกหรอกอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ผมยังไม่เคยพูดนะครับกับทนายตั้มยังไม่เคยพูดเลยว่า เรื่องไอ้ที่ว่าของฟรีไม่มีในโลกนี้ไม่ยังไม่เคยพูดกับทนายตั้มครับ
ไม่ไม่พูดพูดถึงคนอื่นอ่ะ
ลุงพลก็บอกว่าให้ไป
อ่ะเดี๋ยวนะอ่ะ
อันนี้ผมไม่ทราบ
ลุง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
ครับ
พลก็บอกว่า
ลุงพลแป๊บนึงนะ
เวลาถามถึงค่าตัวลุงพลก็บอกว่าให้ไปถามทนายตั้ม
ครับ
อ่าถามถึงค่าตัวเนี่ยนะเออว่าค่าตัวลุงพลเท่าไหร่เวลาไปสื่อถามอ่ะ ทางฝั่งของลุงพลเองอ่ะก็บอกไปถามไปถามทนายตั้มเอาเอง
ค่าตัวอะไรครับ ค่าตัวอะไรครับ
ค่าจ้างทนายตั้ม
ค่าจ้างทนายตั้มอ่ะ
ค่าจ้างทนายตั้มเรื่องอะไรครับ
เรื่องเรื่องที่เขาว่าความให้ลุงพลอ่ะ
ค่าจ้างทนายตั้มก็ผมบอกว่าบอกกับพี่รัชพลว่า ทนายตั้มก็พูดชัดเจนอยู่แล้ว นะครับ
อืม
เรื่องค่า ค่าจ้างค่าทนายแล้วนะทนายตั้มท่านพูดผ่านสื่ออยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วครับ
อืมแต่แต่แต่สิ่งที่ทางทีม
ครับ ผมก็พูดประมาณนี้ครับพูดกับพี่ทนายรัชพลนะครับเพราะว่า พี่ทนายรัชพลเนี่ย มีการไลฟ์สดนะครับวันนั้นน่ะแล้วไปพูดพาดพิงถึงพระรูปหนึ่งประมาณนี้ครับ ผมว่าประเด็นมันมาแค่แค่ประเด็นตรงนั้น
คืออย่างนี้ คือคืออย่างนี้นะลุงพลนะ
ครับ
เวลาที่มีคนไปถามลุงพลเนี่ยนะฮะลุงพลเนี่ยจะตอบแบบกำกวมเอาไว้ลุงพลลุงพลจะพูดอย่างเช่นนะฮะบอกว่าทุกอย่างในโลกเนี่ยต้องใช้เงินทั้งนั้นแหละ นึกออกไหมฮะคือมันเหมือนกับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทีมทนายความที่เขาทำให้ฟรีเนี่ยกลายเป็นว่าเขาไปเอาเงิน
ครับ คือ คืออย่างนี้ครับคืออย่างนี้ครับพี่หนุ่มกรรชัย
ครับผม
อ่า กรณีล่าสุดเนี่ยอย่างล่าสุดเนี่ยที่ทนายตั้มเดินทางไปเนี่ย ป้าแตนก็ได้ออกค่าใช้จ่ายเรื่องค่าที่พักนะครับแล้วก็ได้คุยกับทนายตั้มเป็นล่วงหน้าแล้วว่าถ้า ทนายตั้มเดินทางมาที่มุกดาหารนะครับเพื่อที่จะมาทำคดีเนี้ย ถ้าทนายตั้ม ต้องการที่พักเพราะว่าต้องอยู่เป็นเดือนอย่างเงี้ยพวกผมก็เตรียมการที่จะหาที่พักให้ทนายตั้มโดยที่ลุงกับป้าต้องออกค่าใช้จ่ายเองนะครับ
อืมอืม อ่ะโอเคลุงพลเอาเรื่องนี้คุณลุงพลเตรียม
ครับเท่าที่คุยกับทนายตั้มก็อยู่ประมาณนี้ครับเพราะว่ามันต้องคุยไปทีละ step นะครับเพราะว่าผมก็ยังไม่รู้ว่าที่ทางการทำงานของทนายตั้มท่านจะทำไปในในรูปแบบไหนเพราะผมก็เคารพการตัดสินใจของทนายทุกคนอยู่แล้วที่ทำคดีให้ผม
โอ้โหบอกยังไม่รู้ทิศทางอีกเขาทำไปถึงขนาดที่ว่าเขาเอาตัวลงไปแลกทั้งตัวโดนด่ากันเละเทะหมดนะลุงพลรู้ใช่ไหม
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับเพราะว่าผมได้เกริ่นกับพี่อ่าอ่าหนุ่มกรรชัยแล้วว่า คนที่อยู่รอบนอกน่ะ ทนายตั้มต้องหนักแน่นครับต้องหนักแน่นพอครับถึงจะทำคดีนี้ได้
อ่ะโอเคได้ครับลุงพลขอบคุณนะฮะลุงพลครับลุงพลอยากจะฝากอะไรถึงทนายตั้มไหมตอนนี้เขาฟังอยู่นะ
ครับ เมื่อกี้ผมก็ฟังทนายตั้มอยู่ครับเพราะมันเป็นรายการสดผมก็ดูอยู่ครับเพราะว่าผมก็อยากให้ทนายตั้มเนี่ยหนักแน่น
อ่ะ
ให้สมกับที่นะครับตั้งใจที่จะเข้ามาทำคดีให้ผมแต่ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าปัญหามันเกิดอะไรขึ้นที่ทนายตั้มอยู่ๆก็มาถอนตัว
อืม
โดยที่ผมยังไม่ได้พูดคุยกับทนายตั้มเลยวัน วันก่อนที่ก่อนที่ทนายตั้มจะประกาศถอนตัวน่ะผมโทรไปหาทนายตั้มทั้งสามรอบทนายตั้มไม่รับโทรศัพท์ผมเลยผมอยากจะถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
ทำไมจู่ๆอ่า พี่ทนายรัชพลเนี่ย บอกว่า ทนายตั้มเนี่ยจะถอนตัวเนี่ยถ้าทำไอ้เนี้ยไอ้เนี้ยแล้วมันจะไม่จบอย่างนั้นเงี้ยซึ่งผมก็ไม่เข้าใจมันเกิดอะไรขึ้น
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวลุงลุงพลลองฟังดูนะว่าทนายตั้มเขารู้สึกยังไงนะครับ ทนายตั้มครับยังอยู่ในสายป่ะฮะ
อยู่ครับคุณหนุ่มครับ
ทนายตั้มอยากจะพูดตอนที่ลุงพลฟังอยู่เลยไหมหรืออยากให้เขาวางไปก่อน
แล้วแต่เลยครับ คือเอายังไงก็ได้เพราะยังไงเขาก็กลับไปฟังได้อยู่ดีคุณหนุ่ม
อ่า ลุงพลก็บอกทนายตั้มไม่หนักแน่นเขาว่าอย่างนั้น
ก็ผมก็พูดไม่ออกครับ พูดพูดไม่ออก อืม
พูดไม่ออกนะ ลุงพลมีทนายความคนใหม่ยัง
อะไรนะครับ
มีทนายความคนใหม่ยัง
อันนี้ยังไม่มีครับผมยังกำลังปรึกษากับทางป้าแตนอยู่ครับ
อ่า มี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 ทนายคลายทุกข์เอาไหม
อะไรนะครับ
มีทนายเดชา
อ๋อจุกรูนั่นแหละครับผมไม่ทราบครับ
อ้าวโอเคลุงพลเดี๋ยวว่ากันนะลุงพลนะขอบคุณนะลุงพลนะ
ครับผมขอบคุณครับพี่หนุ่มกรรชัยครับสวัสดี
คุณนะ